สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง MATHNAKRAB คลิปนี้นะครับก็จะมาเฉลยโอเน็ตเหมือนเดิมนะครับใน ข้อที่ 26 27 28 แล้วก็ 29 นะครับทั้งหมด 4 ข้อในโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์นะครับระดับชั้นม.6 เนาะปีการศึกษา 2563 ปี 64 นะครับก็ มาต่อกันเลยเนาะอย่าลืมสำหรับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ทำเนาะ โอเคครับมาต่อกันที่ข้อ 26 กันเลยครับข้อ 26 เนี่ยก็จะเป็นข้อเขียนเนาะ ข้อ 26 เนี่ยมันมีโจทย์บอกว่าบริษัทรับเหมาสร้างอาคารแห่งหนึ่งนะครับทำสัญญากับผู้ว่าจ้างโดยระบุปรับเป็นรายวันในกรณีที่บริษัทส่งอาคารให้กับ ผู้ว่าจ้างล่าช้านะครับโดยวันแรกคิดเป็น 40,000 วันที่ 2 คิดเป็น 40,000 บวก 50,000 วันที่ 3 คิดเป็น 40,000 บวก 50,000 บวก 60,000 เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมอบอาคารนะครับซึ่ง ปกติแล้วกำไรของบริษัทเนี่ยจะได้ 5 ล้านบาทนะครับแต่ว่า ส่งมอบอาคารครั้งนี้ได้แค่กำไร 3,530,000 บาท เขาถามว่าส่งมอบล่าช้าไปกี่วันนะครับ จากที่สังเกตนะครับจะเห็นว่าวันที่ 1 ก็คือ 40,000 วันที่ 1 คือ 40,000 วันที่ 2 คือ 50,000 วันที่ 3 คือ 60,000 แบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็น ลำดับเลขคณิตเป็นเลขานะครับเพื่อเอามาบวก เป็นอนุกรมสิอนุกรมเลขคณิตนะครับก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ สูตรอนุกรมเนี่ยมันก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ2 a 1บวก a แป๊บนึงนะครับมันมีหลายสูตรมันจะเป็น2 a 1บวก n ลบ1คูณกับ d นะครับ โอเค ซึ่ง n ที่ n เนี่ยคือสิ่งที่เราถามหานะครับ d คืออะไร d คือ จำนวนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งจาก 40,000 ไปเป็น 50,000 เนี่ย d ก็คือ 10,000 นั่นเอง เพิ่มขึ้นทีละ 10,000 นะครับ โอเคจากนั้นเราก็มาใช้สูตรได้เลยแล้ว Sn เท่าไหร่ Sn ก็คือ จำนวนที่เราจ่ายทั้งหมดนะครับซึ่งเราหามาจาก5ล้านลบ3ล้าน5นะครับลบกันเลยเนาะ5ล้านลบ3ล้าน5เนี่ยก็จะได้เท่ากับ นะลบตรงนี้เลย 0 0 0 0 7 4 แล้วก็1 1,470,000 นะครับก็ได้มาแทนลงในสูตรเลยนะครับ 1,470,000 เท่ากับ n ส่วน2คูณ2 a 1ของเราคือ 40,000 นะครับ บวก n ลบ1คูณกับ 10,000 โอเคครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตดึงตัวร่วมนะครับ ดึงหลักหมื่นออกไปก่อน โอเค เดี๋ยวขอเขียนไว้ตรงด้านขวาแล้วกัน ดึงหลักหมื่นออกไปนะครับ ฝั่งก็จะเป็น1ล้าน7 1 2 3 เท่ากับ n ส่วน2คูณ 10,000 นะครับ เราดึงหมื่นออกจากวงเล็บเนาะ2คูณ4บวก n ลบ1โอเคครับหมื่นเนี่ยผมย้ายไปหารฝั่งนี้นะครับ ก็จะตัดกันกับเขียน 10,000 แป๊บนึงเพิ่มศูนย์ตัวหนึ่งก่อน โอเค แล้วก็ตัดทอนนะครับ ก็จะได้เป็น147นะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น n ส่วน2คูณ8บวก n ลบ1นะครับ147เท่ากับ 7n ส่วน2 8ลบ1เหลือ7นะครับ แล้วก็ n ตรงนี้ก็จะเป็น n กำลัง2นะครับ เพราะ n คูณกับ n ด้วย เอาแป๊บนึงผมบวกผิดทำไมก็จะเป็น7บวก n ก็จะเป็น 7n บวก n กำลัง2ส่วน2นะครับ โอเค ทีนี้ย้ายข้างนะครับ ก็จะเป็น n กำลัง2บวก 7n 2จากหารย้ายมาเป็นคูณนะครับ ซึ่งคูณได้เป็น294นะครับ จากบวกย้ายมาเป็นลบเนาะ เท่ากับ0แยกเป็น2วงเล็บก็จะเป็น n บวก21แล้วก็ n ลบ14ทีนี้ล่าช้าไปกี่วัน มันจะต้องเป็นค่าบวกเสมอนะครับ เพราะว่าวันมันติดลบไม่ได้ เช่น ติดลบ1วันเนี่ยไม่ได้นะครับ ดังนั้น n จึงมีค่าเดียวก็คือ14นะครับ จึงตอบ14นะครับ โอเคสำหรับข้อ26ก็จะตอบ24นะครับ ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ต่อมามาดูข้อ27นะครับ โจทย์มีอยู่ว่า พัดฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์จำนวน 30,000 บาท โดยสหกรณ์ให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี จำนวนดอกเบี้ยทบต้นทุก4เดือน ถ้าพัดจ่ายเงินจำนวนนี้8เดือนจะมีเงินเพิ่มขึ้นกี่บาท เพิ่มขึ้นเนาะ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งมีสูตรก็คือ S เท่ากับ P 1 บวก r ยกกำลัง n n ในที่นี้ก็คือจำนวนที่จ่ายดอกเบี้ยเขาบอกว่าจ่ายทุกๆ 4 เดือน แต่ว่าฝาก 8 เดือน ฉะนั้นจ่ายแค่ 2 ครั้งนะครับ n เท่ากับ 2 แล้ว r เท่ากับเท่าไหร่ r คือดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยในที่นี้เขาบอกว่า 3% ต่อปี แต่ว่าจ่าย 4 เดือน 1 ปี 12 12 หาร 4 ก็เป็น 3 เนาะ ก็มาหาร 3 ก็ได้ว่า 1% ต่อปีนะครับ ก็ 4 เดือนไง 4 เดือนก็ปันให้ดอกเบี้ย 3 ครั้งนะครับ ก็รวมกันได้ 3% ต่อปีนะครับ ส่วน P คืออะไร P คือเงินต้นนะครับ S คือเงินที่ได้นะครับ เงินที่ดอกเบี้ยทบต้นแล้วนะครับ มาใช้สูตรเลย S เท่ากับ 30,000 นะครับ คูณ 1 บวก 1% ก็คือ 0.01 นะครับ ยกกำลัง 2 นะครับ โอเค 0.01 ยกกำลัง 2 ได้เป็น 0.0001 ใช่ไหม ก็จะได้เป็น 30,000 คูณกับ 1 บวก 0.201 ซึ่งถ้าคูณเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ 30,603 บาทนะครับ คำถามคือเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นกี่บาท เพิ่มขึ้นจาก 30,000 ก็เพิ่มขึ้นอยู่ 603 บาทนะครับ ตอบ 603 บาทนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ข้อ 28 นะครับ ข้อ 28 เนี่ยเขาจะเป็นการดูอ่านโจทย์ก่อนเนาะ เขาบอกว่าชื่นใจขายกระเป๋าผ้าออนไลน์ โดยทำการสำรวจตลาดพบว่าสมการแสดงความสัมพันธ์เนี่ยเป็นระหว่างราคากระเป๋ากับจำนวนราคากระเป๋าที่ได้ใน 1 สัปดาห์ก็คือ QX เป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ แล้วก็เท่ากับ 140 ลบ 2x นะครับ QX เป็นฟังก์ชันเนาะ เมื่อ x แทนราคา 1 ใบ แล้วก็ QX เนี่ย ฟังก์ชัน QX เนี่ยเป็นจำนวนที่ได้นะครับ ถามว่าขายต้องการขายให้เงินมากที่สุดจะต้องขายกี่บาท โอเคครับ ใบละกี่บาทก็ถามหาว่า x เนี่ยต้องขายเท่าไหร่ถึงจะได้เงินมากที่สุด ทีนี้จำนวนเงินที่มากที่สุดก็คือเราเอาจำนวนหาได้จากอะไร หาได้จากจำนวนเนี่ยคูณด้วยราคาต่อ 1 หน่วย ทันไหมครับ เงินที่ได้จากการขายเนี่ยหามาจากราคาต่อ 1 ใบคูณกับจำนวนทั้งหมด ดังนั้นผมก็เลยคูณ x เนี่ยลงไปทั้งสองข้างของสมการนะครับ ก็ได้เป็น qx ที่คูณกับ x ทีนี้ qx ที่คูณกับ x เนี่ยมันก็คือเงินที่ขายได้นะครับ โอเค เท่ากับ 140 ลบ 2x นะครับ คูณกับ x จัดรูปก็ได้เป็น 140x ลบ 2x กำลัง2โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้มันจะ ผมคิดไว้2วิธีนะครับมาดูวิธีแรกกันก่อน วิธีแรกนะครับก็ ผมก็จะจัดรูปใหม่ครับ ก็จะดึง x ออกมานะครับ เดี๋ยว ผมจะคิดแค่ด้านหลังเนาะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันก็ได้เหมือนอยู่แล้วเนาะ เท่ากับ x คูณ140ลบ 2x เอ๊ะ เราดึงมาทำไม ดึงลบ2มาดีกว่า ลบ 2x เพราะว่า x ดึงลบ2มาเพราะว่าต้องการให้ x กำลัง2เนี่ยเป็นบวกนะครับ x กำลัง2ดึงลบ2มาก็ได้ x กำลัง2ลบ เท่าไหร่นะ 70x โอเค ทีนี้ก็จัดรูปนะครับ ลบ2 x กำลัง2ลบ70 ทีนี้ผมใช้เรื่องพหุนามเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือ70ตรงนี้ ต้องการให้จัดรูปเป็น a เป็น a บวก b ยกกำลัง2นะครับ ซึ่งมีสูตรก็คือหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2ทีนี้ 70 เนี่ยมันก็คือ 70x เนี่ย มันก็คือ2หน้าหลัง ผมหาร2ออกก็จะเป็น 35 หน้าก็คือ x ดังนั้น a ไอตัวหลังเนี่ยก็คือ 35 นะครับ ก็จะบวก 35 กำลัง2เพราะหลังกำลัง2เนาะ ทีนี้บวกเข้าเราก็ต้องลบออกด้วยนะครับ โอเค สมการจะได้สมดุลเนาะ ก็จะได้เป็นลบ2คูณกับ x ลบ35กำลัง2ทีนี้เราดึงลบ35กำลัง2ออกมาจากนอกวงเล็บนะครับ มันก็จะเอามาต้องคูณกับลบ2ข้างหน้าด้วยก็จะเป็น บวก 2,450 นะครับ ซึ่ง ค่าที่ได้เงินมากที่สุดเราจะต้องทำให้ก้อนนี้เป็น0นะครับ แล้วก้อนที่จะเป็น0ก็คือเราก็แทน x เป็น 35 ก็จะได้ว่าเป็น x เท่ากับ0ดังนั้นตอบ 35 ครับ โอเคเนาะ อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ต่อมาผมจะนำเสนอวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ ง่ายกว่านี้ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ สมการที่เราหามาตรงนี้ที่ผมวงไว้ เป็นสมการกำลังสองหรือสมการพาราโบลานั่นเอง พาราโบลาจะเป็นสมการ ลักษณะนี้นะครับ จะมีจุดยอดจุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดยอดตรงนี้คือจุดที่ขายได้มากที่สุด ขายได้มากที่สุด ถ้าเราใช้ความรู้เรื่องกราฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จุดที่ขายได้มากที่สุดตรงนี้เป็นจุดสูงสุดเนาะ ความชันจะเป็นศูนย์ ทีนี้เมื่อเวลาที่เราหาความชันเป็นศูนย์เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดคือการดิฟ1ครั้งนะครับ ผมก็จะดิฟ1ครั้งเลยของสมการนี้เนาะ ก็จะได้เป็น v 2นะครับ ข้างหน้าก็จะได้เป็น140ลบ 4x ทีนี้ดิฟ1ครั้ง ความชันเป็น0แล้วก็เท่ากับ0นะครับ ถ้าเราย้ายข้างธรรมดานะครับ x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ35เช่นกันนะครับ แล้วก็จะตอบว่า จำนวนที่ต้องการก็คือ35นะครับ ตอบ35ใบละ35โอเคครับ ไม่ใช่จำนวนเนาะจะเป็นราคาต่อใบนะครับ ต่อมาครับข้อที่29นะครับ เป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่า ต้องการสร้างจำนวนนับที่น้อยกว่า150จากเลขโดด 1 2 3 4 5 โดยแต่ละหลักไม่ซ้ำกันจะสร้างได้กี่จำนวน เขาบอกว่าเลขโดดที่น้อยกว่า150นะครับ ตรงนี้ พึงระวังไว้นะครับว่า150มันมีหลักหน่วยด้วย มีหลัก10แล้วก็มีหลักร้อยนะครับ มีอยู่3หลัก อันนี้ต้องพึงระวังไว้นะครับ เพราะว่าคนน่าจะผิดกันเยอะนะครับ มาดูหลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วยเนี่ย จะเป็นเลข1ก็ได้เลข2เลข3เลข4เลข5ก็ได้นะครับ ก็มีทั้งหมด5ตัวด้วยกันเรียกว่า5แบบแล้วกัน ต่อมาหลัก10หลัก10จะมีอยู่กี่แบบนะครับ ทีนี้ผมขอเขียนวิธีคิดไว้ทางขวาเนาะ หลัก10เนี่ยผมขอเขียนไว้แบบนี้นะครับ ช่องล่างคือหลักหน่วย ช่องนี้คือหลัก10นะครับ ทีนี้ ตัวเลือกที่ผมจะลงหลัก10เนี่ย1ก็ได้2 3 4 5ได้หมดเลย ดังนั้น หลัก10เนี่ยสามารถลงได้5ตัวผมก็เขียนเลข5ลงไป หลักหน่วยลงได้กี่ตัวทีนี้สมมติว่าเราลงหลัก10ไปแล้วเราก็เหลือแค่4ตัว ให้เลือกลงก็เหลือแค่4นะครับ เราก็ใช้กฎของการคูณนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด20แบบนะครับ หลัก10ได้20แบบ ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็เขียน 3 หลักเหมือนเดิม เขาบอกว่าน้อยกว่า 150 ดังนั้นเลขหลักร้อย เนี่ยจึงมีค่าเดียวที่สามารถทำได้ นั่นก็คือเลข 1 นั่นเองก็มีแค่เลข 1 นะครับ โอเค ผมก็ตัดเลข 1 ไป ต่อมาหลัก 10 หลัก 10 เป็นไปได้กี่เลข ทีนี้เขาบอกว่าน้อยกว่า 150 ดังนั้นเลข 5 จึงเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้เพียงแค่ 2 3 4 ดังนั้นจึงมีให้เลือกแค่ 3 ตัวนะครับ ต่อมาหลักหน่วย หลักหน่วย สมมุติว่าเราใช้เลข 1 เลข 2 ไปแล้ว เราก็เหลือเพียงแค่ 3 เลขที่ให้ใช้นะครับ ก็ใช้เลข 3 ไป คูณกันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 9 แบบ โอเคครับ จากนั้นก็นำมาทั้งหมดเอามารวมกันนะครับ 20 บวก 9 เป็น 29 29 บวก 5 เป็น 34 ตอบ 34 แบบนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเฉลยโอเน็ตในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย